สวัสดีครับผมโอ๊ค Wongphai ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวแบมบูครับ
ครับก็เช่นเคยนะครับวันนี้กับรายการแบมบูอโรมิไลนะครับพามารู้จักกับไผ่อีกหนึ่งชนิดครับผม อันนี้ เดี๋ยวให้พี่บ่าวแนะนำไผ่
อันนี้เป็นจาวาแบล็กนะครับ หรือดำชวาครับ
ตัวหนึ่ง
เป็นไผ่สีลำสีดำนะครับ ตั้งแต่โคนถึงปลายเลยครับดำล้วนเลย ก็เป็นไผ่ที่นักปลูกไผ่เนี่ยต้องมีติดสวนอะ ฮิตอะพูดง่ายๆว่า
ต้องมี
ครับ
อะฮะครับแล้วก็ชื่อก็บอกอยู่นะครับว่าไผ่ดำชวาก็มาจากประเทศ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเป็นไผ่ตระกูลไผ่ ผากวันนี้เราอยู่กันที่สวนอันดามันแบมบูเหมือนเดิมนะครับบางคนปลูกไผ่ดำชวาไป แล้วก็ เรียกว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นที่มันลำใหญ่ๆแบบเนี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ปลูกแล้วก็ตอนกิ่งขายกันตอนจนต้นมันโทรมไปเลยนะครับ แต่เนี่ย มาได้ให้มาเห็นกอแบบ เต็มๆกันเลยว่าไผ่ดำชวา ใหญ่ได้ขนาดไหนนี่พี่บ่าวเอาเวอร์เนียมเลื่อนมาวัดดูครับ
ครับ ต้องวัดที่จากโคนนะครับถึง 1 เมตรนะครับ 8.5 เซนติเมตรครับ
8.5 เซนประมาณ 7.5 ก็คือ3 นิ้ว
ใช่ครับ
นะอันนี้ประมาณ3 นิ้วครึ่งนะครับโตเต็มที่ประมาณ3 นิ้วครึ่งก็อาจจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกเห็น คือทางคนที่เอาเข้ามาแรกๆนะคิดว่ามันจะโตประมาณสัก2 นิ้ว <laughs> เราก็แบบ2 นิ้วละมั้งแต่ว่า ถึง3 นิ้วกว่าๆเนี่ย เรามาเห็นแล้วก็เริ่มตกใจแล้วตอนเจอพี่นพ เจ้าของสวนอันดามันคือพี่นพรัตน์นะครับ พี่นพทำไมมันใหญ่จัง พี่นพไม่ตกใจเลยครับพี่นพบอกว่าตอนพี่เห็นที่อินโดมันใหญ่กว่านี้อีกนะ
อ่า
เดี๋ยวเรารอดูปีหน้า
ใช่
เรากลับมาวัดใหม่ที่สวนอันดามันแบมบูว่ามันจะ3
ครับ
นิ้วครึ่งนี่มันก็เกือบเท่าซางหมดเลยนะพี่บ่าว
ใช่
ใช่ไหม
ไปได้ถึง 4 นิ้วนะครับ
แสดงว่ามันต้องอาจจะไปได้ถึง4 นิ้วพี่นพบอกว่ามันก็เล็กกว่าไผ่ตรงไม่เท่าไหร่นะน้อง
ครับ
ที่เห็นที่อินโดนะฮะ
อายุกอนะครับก็ 5-6 ปีครับ
ครับไผ่ตัวนี้คือ ใช้แทนไผ่เลี้ยงได้อะ
ใช้แทนไผ่เลี้ยงได้ครับ
แทนไผ่เลี้ยงได้แล้วก็มันก็น่าจะเป็นไผ่ที่ตอบโจทย์ตัวนึงนอกจากประดับเพราะว่าไผ่เลี้ยงนี่มันปลูกทางภาคใต้มันยากเนาะ พื้นที่ราบลุ่มมันไม่โตแต่ว่าพระเจ้าไผ่เนี่ยมันแทบจะโตได้ทุกที่ไปที่โคราชที่ ถึงทางเหนือมันก็โตใกล้จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ
ส่วนหน่อแล้วครับ
หน่อไม่เคยได้กินสักที
เพราะว่ามันค่อนข้างแพงเหมือนกันครับ
ใช่มันยังแพงอยู่มันยังแพงอยู่นะครับปีนี้เราก็เห็นแล้วมันก็ยังขึ้นมา3 นิ้วครึ่งปีหน้ามันจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ตัดไปทำพวกโครงสร้างมาแช่น้ำยาต่าง จากดำตีมอยังไง
ดำติมอร์นะครับเขาจะ ขึ้นหน่อมาแล้วก็มีลำอ่อนๆเนี่ยจะเป็นสีเขียว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวก่อนถูกไหมครับ
ครับ
สักพอลำทิ้งกาบก็จะกลายเป็นสีดำ ทีนี้
ครับ
ส่วนพอเราตัดลำไปใช้เนี่ยลำแห้งของเขาเนี่ยเจ้าดำติมอร์เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาล กลับเป็นสีน้ำตาลเข้ม
ซีดลง
ซีดลง ส่วนเจ้า จาวาแบล็กเนี่ยเขาก็จะมียังคงความเป็นสีดำอยู่
ตัวนี้ดำดีสีไม่ตก
ดำดีสีไม่ตก